ค่ะพี่น้องสำหรับผู้ใดที่รอวันฟูวันจมประจำเดือนกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดมาแล้วนะคะเออยายท่อนก็ให้ไปตั้งแต่เดือนเมษาพฤษภามิถุนาเนาะมานี้ลังคนมาเฮ็ดหน้าหลายายท่อนขอบ่ทันได้เฮ็ดหน้าอยู่แม่ว่าซั่นขอวันมือวันฟูวันจมประจำเดือนกรกฎาแน่ว่าซั่นอือเอาผู้ใดมากอะเฮ็ดเนี่ยอันนี้ เลิกนี่ที่ยายท่อนให้ไปก็คือเลิกเกษตรกรเด้อปลูกพืชปลูกผักเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเด้อพี่น้องบ่ได้เกี่ยวกับว่ามือออกรถไม่บ่ได้เกี่ยวกับว่าขึ้นบ้านไม่เปิดโรงเปิดร้านอิหยังไม่ได้เกี่ยวกันค่ะถ้าถ้าไปหาวันออกรถออกเรือหรือว่าเปิดร้านไม่ต้องไปหาอีกมือนึงเป็นวันท่องชัยที่ดีไปกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ยายท่อนมาให้วันฟูวันจมเกี่ยวกับเกษตรกรเฮ็ดไร่เฮ็ดนาปลูกพืชปลูกผักจังซี่นะพี่น้อง เดือนกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดก็จะมีอยู่สี่มื้อพี่น้องมีอยู่สี่วันนะคะวันฟูก็จะมีวันที่เจ็ด วันที่สิบสอง วันที่สิบเก้าและวันที่ยี่สิบหกค่ะพี่น้องมีอยู่สี่มื้อเด้อแคปไว้แล้วก็จดไว้เจ้าสะดวกมือใดเจ้าไปเลือกเอาเลยพี่น้องก็มีวันที่เจ็ด วันที่สิบสอง วันที่สิบเก้าและวันที่ยี่สิบหกค่ะพี่น้องนี่ละมีอยู่สี่วัน เห็นไหนเห็นหน้าก็อยากได้ผลผลิตหลายหามือหาเว้นจักน้อยไม่เชื่ออย่าลบหลู่ลองดูก็ไม่เสียหายเนาะพี่น้องเนาะถ่วมอย่าเสียแรงได้เสียได้ผลผลิตหลายผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นก็อยากได้ผลผลิตหลายๆคือว่าล่ะหามือหาเว้นเฮ็ดจังแน่แต่พอแต่แม่เฮาหามานะคะพี่น้องจื้อได้บ่ เจ็ดสิบสองสิบเก้าและยี่สิบหกเด้อพี่น้องเด้อเอาไปเลยค่ะสี่วันนี้ค่ะ